อาณาจักรล้านนามีความเป็นมาอย่างยาวนานนับพันปี ในยุคล้านนาแรกมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเชียงแสน เมืองโบราณอยู่ริมฝั่งน้ำโขง เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก มีการสร้างวัดถึง140วัด มีโบราณสถานแทรกอยู่ตามส่วนต่างๆของเมืองอย่างกลมกลืน ในบทเรียนประวัติศาสตร์ไทยแทบไม่กล่าวถึงเมืองเชียงแสน ทำให้เราไม่รู้จักเชียงแสน ว่าเมืองเชียงแสนมีความเป็นมาอย่างไร และปัจจุบันเชียงแสนเป็นเช่นไร เมืองเชียงแสนเป็นเมืองแรกๆในยุคการก่อร่างสร้างอาณาจักรล้านนา เคยเป็นศูนย์กลางล้านนายุคแรก ก่อนย้ายไปเมืองอื่น จนศูนย์กลางเป็นเมืองเชียงใหม่ในที่สุด ชื่อเดิมคือเมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสน ปัจจุบันคือเขตตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ในปีพุทธศักราช 1871 พญาแสนภูได้ทรงสร้างเมืองขึ้น โดยตัวเมืองเชียงแสนขนานไปกับแม่น้ำโขง ในสมัยพญาแสนภู เชียงแสนรุ่งเรืองและมั่นคงที่สุด พระองค์ได้สร้างโบราณสถานขนาดใหญ่ คือพระธาตุเจดีย์หลวง ทรงสร้างขึ้นด้วยพระศรัทธาในศาสนา ให้พุทธศาสนาหยั่งรากในดินแดนนี้ เชียงแสนจึงเป็นเมืองสำคัญทางพุทธศาสนา มีอารยธรรมเก่าแก่ มีวัดมากถึง140วัด มีการสร้างกำแพงเมืองเป็นแนวกำแพงก่ออิฐ ใช้ประโยชน์ด้านการชลประทาน ต่อมาได้มีการสร้างทับกำแพงเดิม โดยนำดินจากการขุดลอกคูเมือง ทับตัวกำแพงเดิม แล้วก่อกำแพงอิฐครอบไว้อีกชั้น ก่อเป็นขั้นบันได ใช้ประโยชน์ในการขนถ่ายกำลังทหาร ที่ประจำอยู่บนเชิงเทิน จึงใช้ประโยชน์ในการศึกสงครามเป็นหลัก ต่อมาเมืองเชียงแสนเริ่มเป็นเมืองสำคัญ มีพลเมืองมากขึ้น พระเจ้าสามฝั่งแกนได้โปรดเกล้าให้สร้างกำแพงเมืองขึ้นใหม่ด้วยอิฐ มีป้อมปราการ และขุดคูขยายออกไป ให้ตัวเมืองมีความมั่นคงมากขึ้น หลังการสิ้นพระชนม์ของพญาแสนภู เชียงแสนที่เคยรุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักรล้านนา ก็กลายเป็นเพียงเมืองหน้าด่าน ในปีพุทธศักราช 2101 อาณาจักรล้านนาทั้งหมด อยู่ใต้การปกครองของพม่า รวมทั้งเมืองเชียงแสนด้วย ข้าราชการพม่าผลัดกันมาเป็นเจ้าเมืองเชียงแสน จนถึงรัชกาลพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงขับไล่อิทธิพลพม่า ให้พ้นจากอาณาจักรล้านนาได้ โดยได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเจ้าเมืองหลายเมืองในล้านนา ต่อมารัชกาลที่หนึ่งได้โปรดเกล้าให้กองทัพ ยกไปขับไล่พม่า ที่ยังคงยึดครองเมืองเชียงแสนตามชายแดนให้หมด เพื่อไม่ให้พม่าแอบเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่เชียงแสนอีก พระองค์จึงให้อพยพราษฎรออกจากเมืองเชียงแสน และรื้อกำแพงเมือง รวมทั้งป้อมปราการออก เพื่อไม่ให้เป็นประโยชน์แก่ข้าศึก ราษฎรบางส่วนได้ไปตั้งถิ่นฐานที่บ้านเสาไห้ จังหวัดสระบุรี และบ้านบัวคู จังหวัดราชบุรี บางส่วนกระจายอยู่ตามเมืองต่างๆของภาคเหนือ เมืองเชียงแสนจึงกลายเป็นเมืองร้าง นับแต่นั้นมา จนถึงปีพุทธศักราช 2420 รัชกาลที่ 5 มีพระบรมราชานุญาตให้ราษฎรที่เคยอยู่ในเมืองเชียงแสนแต่เดิม กลับไปตั้งถิ่นฐานที่เชียงแสนได้ เมืองเชียงแสนจึงมีฐานะเป็นอำเภอ ขึ้นกับจังหวัดเชียงราย เมืองเชียงแสนมีโบราณสถานมากมาย แต่ละแห่งล้วนงดงามเหนือกาลเวลา ท่ามกลางทิวทัศน์ที่ร่มรื่น ทะเลสาบเชียงแสนตั้งอยู่ระหว่างอำเภอเชียงแสนและอำเภอแม่จัน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นหนองน้ำ มีป่าแคบๆอยู่รอบหนอง มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งแหล่งน้ำและแหล่งอาหาร จึงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าสงวน พวกนกน้ำ ทั้งนกประจำถิ่น นกอพยพ ตามตำนานเคยเป็นเมืองเก่า ชื่อเมืองโยนกนาคพันธ์สิงหนวัต และได้จมไปใต้พื้นน้ำ พื้นที่สามเหลี่ยมทองคำอันเป็นที่บรรจบกันของชายแดน3ประเทศ คือไทยลาวและพม่า เรียกว่าสบรวก เคยเป็นเมืองโบราณที่เรียกกันว่าเวียงเชียงเมี่ยง มองไปฝั่งแม่น้ำโขงตรงข้ามเป็นประเทศลาว โลกมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ฝั่งลาวเจริญขึ้นกว่าไทยอย่างเห็นได้ชัด มีอาคารสูงรูปโดมและตึกมงกุฎ รายล้อมด้วยโรงแรมที่ดูทันสมัย กลางคืนมีแสงสี บรรยากาศเหมือนมาเก๊า คือคาสิโนคิงโรมัน คาสิโนคิงโรมันตั้งอยู่เศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ แขวงบ่อแก้ว ลาวให้อำนาจเจ้าเวย นักธุรกิจจีน จัดการพื้นที่ทั้งหมด ทั้งรื้อถอน ย้าย ปลูกสร้าง และจัดการได้ทุกสิ่ง ลาวได้ประโยชน์จากการมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวลาวมากขึ้น เชียงแสนได้ประโยชน์ในการเกิดคิงโรมันช่วงแรกที่เป็นทางผ่านไปลาว นักท่องเที่ยวจีนต้องใช้เส้นทางบินคุนหมิงเชียงราย และผ่านทางเชียงแสน การท่องเที่ยวเชียงแสนจึงคึกคัก เงินสะพัด เป็นแหล่งพักก่อนข้ามฝั่งลาว เจ้าเหวยได้สร้างสนามบินนานาชาติบ่อแก้ว จะเปิดใช้บริการในปีพุทธศักราช 2565 นักท่องเที่ยวจีนบินตรงไปฝั่งลาวได้เลย จึงไม่ต้องพึ่งพาเชียงแสน เชียงแสนกลับมาเงียบเหงาอีกครั้ง ความท้าทายใหม่ที่เชียงแสนอาจต้องหาจุดดึงดูด ให้นักท่องเที่ยวจีนกลับมาอีกครั้ง เชียงแสนเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่นิ่ง ได้ถูกย้ายศูนย์วัฒนธรรมไปอยู่ที่เชียงราย ความเจริญไปอยู่ที่เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยใหม่ไปเกิดที่พะเยา เชียงแสนจึงไม่ได้เป็นศูนย์กลางสำคัญใดๆ เชียงแสนเป็นเมืองเล็กๆ ที่สงบ มีซากโบราณสถานที่เป็นศิลปะดั้งเดิม มีคุณค่าหลายมิติทางประวัติศาสตร์ ที่ควรค่าแก่การมาเที่ยวชม เราจะได้รู้จักเชียงแสนมากขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ ช่องสาระสารู้นะคะ